ผมชิดธรรมขันธ์ฤทธิ์สะดวงทวารรับประกันได้ผลครับ
ยาฮั้วลักเซียมให้ชีวิตใหม่แก่ฉันค่ะ
ดิฉันเป็นโรคเบาหวานไม่ต้องกังวลอีกแล้วค่ะ
ยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมมีสมุนไพรจีนมากกว่า 60 ชนิด ผลิตโดยคุณหมอนรงค์พุ่มพวงมาครับ
ผมเคยปวดเมื่อยตามร่างกาย ตอนนี้สบายแล้วครับ
ได้สมุนไพรไปดื่มไปทาน ท่านจะมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยมีอายุยืนยาว
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักอีกท่านหนึ่งที่มีประสบการณ์กับการดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมนะครับแล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับปัจจุบันท่านก็เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเป็นนักธุรกิจด้วยนะครับส่วนอาการโรคของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีผลยังไงกับฮั้วลักเซียมนะครับเดี๋ยวมารู้จักกับท่านเลยดีกว่านะครับพี่แดงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับพี่แดงตอนนี้อาการเป็นไงบ้างครับเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ
ตอนนี้หลังจากได้ดื่ม ยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมไปแล้วก็ดีขึ้นครับ
ครับ
ดีขึ้นมากๆครับ
ก่อนหน้านี้พี่แดงเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรนะครับพี่
ที่แรกเลยนะครับผมเป็นเกี่ยวกับโรคปวดหัวไมเกรนนะครับ
ครับ
มา 2-3 ปี
ครับ
ทีนี้ก็ได้ตระเวนไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ มา เรื่อยๆแต่ก็ หมอก็ให้ยามาทาน ก็ทุเลาลง พอยาหมดหมอก็นัดให้ไปตรวจแล้วก็ให้ยามาทานอีกอยู่งี้เรื่อยมา จน2 ปีกว่า
ครับ
เผอิญมีวันหนึ่งนะครับผม ได้ไปทำงานต่างจังหวัดได้เปิดวิทยุฟัง
ครับ
พอดีไปเปิด ฟัง รายการวิทยุ คลื่น FM
ครับผม
98.25 ของเขียวสยามวงคำจันทร์นะครับหรือว่า
อ๋อพี่เขียวสยาม
ครับหรือว่าอะไรคุณยายเพี้ยนปากประแดกที่เขาว่ากัน
ครับครับครับ
ผมก็ชอบฟังประเภทอีสานนะครับ
ครับ
พอฟังไปมันมีนักจัดรายการคนหนึ่ง
ครับ
เขาได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโรค ว่า มียาน้ำสมุนไพรจีน ชนิดหนึ่ง
ครับ
ถ้าใครได้ซื้อไป ทานแล้วเนี่ย เขาบอกว่าจะหายจาก โรคร้าย และก็ ทุกๆโรคด้วยเขาว่างั้นผมก็เลยจดเบอร์โทรศัพท์เอาไว้
ครับ
พอมีมาอีกวันหนึ่ง ผมได้ไปโรงพยาบาลแล้วมันรักษาไม่หาย
ครับ
ประมาณ 5-6 เดือนที่ผมจดเบอร์ไว้นะผมก็เลยคิดถึง เบอร์ที่นักจัดรายการท่านนั้นให้เบอร์ไว้
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจคุยกับแฟน แล้วก็ โทรไปที่เบอร์นั้น
ครับ
เผอิญโทรไปถูก เบอร์ของนักจัดรายการวิทยุชื่อ เสียงแก้ววิไลพันธ์
อ๋อเสียงแก้ววิไลพันธ์
ครับ
ครับ
วันนั้นที่ผมโทรไปคืนวันที่ 1 ธันวา
ครับ
ปี 51
ครับ
ผมก็เล่าอาการให้ เสียงแก้ววิไลพันธ์ฟัง พอเสียงแก้ววิไลพันธ์ฟังแล้วก็ หลังจากวันที่ 1พอวันที่ 2ประมาณสัก 4-5 โมงเนี่ยก่อนเที่ยงเนี่ย
ครับ
เสียงแก้วก็เอายามาให้ทานที่ห้องเลย
ครับ
ครับตอนนั้นผมอยู่ในกรุงเทพ
ครับ
อยู่เคหะอเงิน
ครับ
พอเตียงแก้วมาเขาก็ถามว่าพี่ลุงแดงเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีผมก็บอกว่าผมปวดหัวมาก
ครับ
คิดงานมาก คิด แล้วมันก็ไม่เสร็จอ่ะคิดได้หน่อยหนึ่งก็ปวดคิดได้หน่อยก็ปวดอย่างเงี้ย
ครับ
พอดีเตียงแก้วเขาก็ บอกว่าลุงแดงถ้าเป็นแบบนั้น ให้เอายา ฮั้วลักเซียมกินเขาว่าอย่างงี้
ครับ ครับ
บอกว่าฮั้วลักเซียมเป็นสุดยอดเลย
ครับ
ผมเองผมก็กินเตียงแก้วเขาว่าอย่างนี้
ครับ
พอพูดจบเตียงแก้วก็เทให้ผมดื่มประมาณ 50-60 ซีซีเนี่ยเกือบครึ่งแก้วในกล่อง
ครับ ครับ
พอดื่มไปประมาณสัก30 นาทีนั่งคุยกันเรื่อง อะไรต่างๆแบบเราไม่เคยเจอกันนะแต่ตามภาษาอีสานบ้านเราอ่ะคุยกันเล่นไปเรื่อยประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ ครับ
ไอ้หัวที่เราปวดอ่ะปวดหนักขึ้น
ครับ
ผมก็เลยถามเตียงแก้วว่าเอ๊ะ ยาสมุนไพรนี่กินลงไปมันทำไมต้องปวดหนักกว่าเดิม
ครับ
ทีนี้เตียงแก้วก็เลยตอบผมว่า บอกว่า ยาสมุนไพรเนี่ยกินลงไปเนี่ยมันจะรักษาโรคตรงๆเลยใครเป็นโรคอะไรมันก็จะไปรักษาโรคนั้น
อ๋อ
แกว่าอย่างเงี้ย
ครับ
แกก็เลยบอกว่าแสดงว่าลุงแดงเนี่ยกินยาถูกก็ล่ะ
ครับ
เพราะกินแล้วมันปวดหัวตรงๆเลยปวดตรงที่เราปวดแกว่าอย่างนี้
ครับ ครับ
นั้นผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ทำไมยาสมุนไพรนี่มันกินลงไปมันทำไมถึงปวดแล้วก็เห็นผลได้ ทันตาทันใจเราเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจวันนั้นน่ะ ตัดสินใจ ซื้อเลย1 ขวด
ครับ
แต่ว่ายาขวดนี้ดูราคาแล้วมันก็ 2,900 นะ
ครับ
ถ้า 2,900 เราเปรียบเทียบผมนั่งปูกระเบื้อง4 วัน 5 วันเนี่ยก็ยังไม่ได้
ครับ
เงินค่ายาขวดนั้น
ครับ
ผมเลยตัดสินใจกิน ก็กินได้ประมาณ3 วัน อาการที่ปวดหัวที่ผมเป็นมา 2-3 ปีอ่ะก็ดีขึ้น จนหายมาเรื่อยจนถึง7 วัน
ครับ
7 วันหลังจาก7 วันแล้วมันจะมาปวดหนักอีกวันหนึ่งหนักจนได้นั่งเอามือ กำหัวเลยอ่ะ
ครับ
พอผมปวด พอปวดหนักเสร็จผมเลยตัดสินใจ ยิ่งปวดยิ่งกิน
ครับ
ผมว่าอย่างนี้คิดอย่างนี้เลยว่ายิ่งปวดยิ่งกิน
ตามคำแนะนำของพี่เสียงแก้วด้วย
ครับครับ ยิ่งปวดยิ่งกิน
ครับ
พอกินเข้าไปก็ มันก็อย่างที่เต็มแก้วว่าจริงก็หายจริงหายจนทุกวันเนี้ย
ครับ
เป็นปกติ
ครับ
โดยที่ว่า แต่สมองก็ดีขึ้นนะหายแล้วสมองเราดีขึ้นสามารถคิดอะไรได้จำได้แล้วได้นาน
ครับ
หลังจากแต่ก่อนนั้นเราไปคิดงานเนี่ยประมาณสัก10 นาที 20 นาทีจะปวดแล้วก็ นอนแบนอนแบเลย พอเราได้ทานยาวันนี้ก็ไปแล้วก็ ชั่วโมง2 ชั่วโมงจนถึงเป็นวันอ่ะสมองไม่มีการมึนเลย
ครับ อันนี้คืออาการของโรคไมเกรนที่พี่แดงเป็นใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วอาการของโรคอื่นนะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นปวดเมื่อยอะไรไหมอะไรก่อนหน้านี้นะครับ
โรคอื่นก็เกี่ยวกับ คือการทำงานหนักนะครับผมก็ทำงานก่อสร้างนะครับ
ครับ
มันต้องมีการยกถังแบบปูนขึ้นตึกอะไรเงี้ย
ครับ
มันจะสะสมมาตั้งแต่20 กว่าปีอ่ะคือผมทำมาตั้งแต่อายุ 25สะสมมาเรื่อยๆอาการมันก็อยู่ตามข้อศอกหัวเข่าแล้วก็เอว
ครับ ครับ
ที่ปวด
ครับ
ตัวนี้แต่ตัวนี้หายไม่รู้ว่าหายไปตอนไหน
ครับ
คือว่าหายไปในตัวของมันเองหายไปเรื่อยๆจนที่เราเคย
ครับ
ยกแขนแบบเนี้ยมันจะปวดตรงศอกเนี้ยแต่มันก็ไม่รู้สึกปวดมันก็หายไปเลย
เส้นตึง ครับ ตั้งแต่ดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียม
ครับ ดีขึ้นแล้วดีขึ้น
ครับ
จนหายเลยเท่ากับว่าดีมากมากเลยอะ
ครับ ครับ
แล้วก็โรคภูมิแพ้ผมก็เป็นภูมิแพ้อยู่เหมือนกัน
ครับ
ภูมิแพ้ตัวนี้ไม่ใช่ว่าผมอาจจะสะสมฝุ่นมาเยอะเพราะว่าผมตัดกระเบื้องในห้อง
ครับ ครับ
ปิดจมูก2 ชั้นก็ไม่อยู่
ครับ
แต่ช่วงประมาณที่ผมทานมาเมื่อวันที่2 ธันวานะ
ครับ
ภูมิแพ้ตัวนี้มันจะมาออกอยู่ประมาณวันที่27 ธันวาก่อนปีใหม่
ครับ
ผมนอนป่วยเป็นโรคภูมิแพ้อยู่ ประมาณ15 วันถึงหาย
อันนี้ไอ้คำว่าออกภูมิแพ้ออกนั้นมันออกยังไงนะครับที่อธิบายนี่
มันจะเหมือนหวั
ครับ
ดไข้หวัดเนี่ยแต่ว่ามันไม่เหมือนหวัดธรรมดาที่เราเคยเป็น
ครับ
มันจะตันระหว่างสันจมูกเนี่ยตันแล้วเวลาหายใจมันยังตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเลยแล้วจมูกเรามันจะแดงเป็นโพรงเลยนะ
ครับ
ทีนี้น้ำมูกเนี่ยน้ำมูกน้ำอะไรมันจะไหลเหมือนน้ำเลยออกมาแล้วเค็ดเท่าไหร่มันก็ไหลออกมาอย่างนั้นน่ะ
ครับ
มันจะมากกว่าหวัด
อันนี้คือช่วงที่พี่ดื่มยาด้วยใช่ไหมครับ
เชื่อครับ ที่ผมดื่มสมุนไพรฮั้วลักเซียมเนี่ย
ครับครับ
เท่ากับว่าเรากินยาขวด
ครับ
เนี่ยมันไปรักษาได้หลายโรคอ่ะ
ครับ
ที่ในร่างกายเรา ไอ้หลักๆคือเป็นไมเกรนอันนั้นหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็2 3 4เนี่ยมันจะมีอาการเวียนหัวด้วยนะปนกันอยู่แล้วอ้วกเนี่ยปนกันมาแล้วมาข้อศอก
ครับ ครับ
เอวเข่าปวด
ครับ
แล้วก็มาเป็นภูมิแพ้ในร่างกายเราเนี่ย
ครับ
มัน ไปรักษาไอ้โรคได้หลายโรคในร่างกายของเราออกมาได้ยังไงผมก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน
สงสัยอยู่เหมือนกัน
แล้วช่วงหลังๆนี้พี่แดงได้มาฟังคุณหมออธิบายเกี่ยวกับยาฮั้วลักเซียมบ้างไหมครับ
ผมได้มาครับ
ครับ
ได้มาฟังอยู่วันอาทิตย์
ครับ
ที่ 11 น้องมกที่11
แล้ว
มกรา
ครับแล้วช่วงนี้ชาวบ้านเอ่ยลูกน้องเอ่ยแม้กระทั่งคนข้างๆของพี่แดงเนี่ย
ครั้งแรกเลย
ได้บอกว่าพี่แดงบ้างไหมครับว่าพี่แดงเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณเอ่ยการเดินการเหินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
โอ้ยนี่ เขาเห็นเราผิดปกติเลย
ครับ
ช่วงเราไปทำงานอ่างทองใช่ไหมล่ะ
ครับ
เขาเห็นเราเนี่ยดำ
ครับ
ผิวดำแล้วก็ หน้ามันก็อย่างว่านะทำงานก็เป็นอาการซีดเครียดอะไรเงี้ย
ครับ
มีวันหนึ่งวันที่8 มกราคมผมไปขึ้นบ้านใหม่
ครับ
เขาเห็นผมไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่บ้านที่ผมสร้างเอาไว้อะ
ครับ
เขาก็ถ่ายรูปเอาไว้เขาก็มาคล้ายๆว่าเราเอารูปมานั่งนินทากันนะว่าเอ๊ะช่างคนนี้ทำไมหน้าตาขาวจังอะไรเงี้ย
ไปทำหล่อมาหรือเปล่า
เขาก็คงคิดว่าเอ๊ะสงสัยไม่ได้เป็นช่างมั้งเขาว่างั้น
ครับ
ก็เป็นช่างมันไม่เป็นลักษณะแบบนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเขาว่ากัน
ครับ ทั้งที่ปกติทุกวันนี้เราก็ยังทำอาชีพนี้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับยังทำอยู่
ครับแล้วหลังจากที่ดื่มดีแล้ว เรียกว่าอาการของเราก็ดีขึ้นแล้วพี่แดงได้นำไปเสนอกับญาติพี่น้องกับลูกน้องกับเพื่อนบ้านบ้างไหมครับ
ครับผมเอาไป แนะนำให้คนที่เป็นเกี่ยวเป็นโรคอะเยอะเลยร่วม40-50 ช่
40-50 คน
วงเดือนกว่าๆนะ
ครับ
ช่วงเดือนกว่าที่ผมมีเวลาผมก็เลย คือว่าเรากินถูกเนาะเราก็อย่าบอกคนอื่นเนี้ย
ครับครับ
บอกคนอื่นให้ได้ดื่มอย่างเราอะไรเงี้ย
ครับ
บางคนเขาก็เชื่อเลยนะอีกบางคนเขาก็ไม่เชื่อบางคนก็
ครับ
เราดูก่อนอะไรเงี้ยฟังไปก่อน
ครับ
แต่ส่วนมากที่ผมเอาไปให้ทานเนี่ย 7 คนเนี่ยอาทิตย์แรกเนี่ยผมโทรเค้กเนี่ยจะมีอาการดีขึ้นทุกคน
ครับ
โรคที่ผมให้เอาไปให้ทานนะหนักๆทั้งเลย
ครับ
อย่างเช่นโรคอัมพาต25 ปีอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มะเร็งระยะ 2แล้วก็โรคเกาต์25
ครับ
ปี
ครับ
เนี่ยที่ผมเอาไปให้ทาน นอกนั้นก็คือภูมิแพ้ ต่อมไทรอยด์เป็นพิษที่คอ แล้วก็เอ็น เส้นขอดเส้นเอ็นขอด
ครับ พี่แดงครับในฐานะที่พี่แดงเคยดื่มแล้วก็ได้ผลดีแล้วนะครับกับยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมพี่แดงแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งนะครับเชิญครับ
ครับ ถ้าหากท่านใดที่มีสุขภาพ ที่เป็นอย่างผม และไปรักษาที่อื่นไม่หาย มันมีทางเลือกใหม่ ลองหันมาดื่มสมุนไพรฮั้วลักเซียนอย่างผมสิครับ
ขอบคุณพี่แดงอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วก็ขอให้หล่อไปนี้ตลอดไปนะแล้วก็ที่สำคัญคือกระเป๋าต้องตุงด้วย
ครับ ครับครับ
นะครับอันนี้คืออีกท่านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่มีประสบการณ์โดยตรงนะครับหลังจากที่มีปัญหากับสุขภาพไม่ว่าจะ ไมเกรนนะครับหรือว่าอาการปวดเมื่อยจากการทำงานนะครับนี่คือพี่แดงก็มาเล่าประสบการณ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วช่วงนี้เวลาของผมก็คงจะหมดแล้วล่ะนะครับช่วงหน้านะครับจะมีเคสไหนก็แล้วแต่นะครับที่มีประสบการณ์กับการดื่มยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมจะมานำเสนออีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ